ทอดปลาขี้ก้างป่นครับมื้อนี้ ทอดหอมทอดพริกทอดกระเทียมครับไปป่น เอาครับผมได้เวลาป่นครับ พริกครับผม ใส่ลงไป พริกที่เราทอดเด้อ ชูรสครับ ใส่ลงไปตำ เพราะว่ามันจังสิบ่แล่นหน้าแล่นหลัง ตำครับ ตามด้วยเนื้อปลาครับผม แกะเรียบร้อยครับ ใส่ลงไป ตำ ใส่น้ำมะนาว จักหน่อยหนึง ตามด้วยน้ำปลาแดก ใส่ลงไป ขาดบ่ได้ดอกน้ำปลาแดกนี่ พร้อมแล้วก็ไป